สวัสดีครับ ผมบรรทูลธรรมุทิศชื่อเล่นชื่อเบิร์ตนะครับตำแหน่งหัวหน้าศูนย์บริการอีซูซุสาขาสอยดาว เนื่องจากสถานการณ์นะครับโควิดในปัจจุบันนะครับที่แพร่ระบาดกันนะครับอยู่ทั่วเลย เรานะครับศูนย์อีซูซุนะครับ มีการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดนะครับก็คือมีการพ่นฆ่าเชื้อให้กับรถลูกค้าทุกคันที่เข้ามาใช้บริการ รวมถึงมีการตรวจวัดไข้ นะครับตรวจวัดอุณหภูมิมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนเมื่อนำรถเข้ามาใช้บริการ สามารถติดต่อเข้าใช้บริการที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ